บทที่ 779 ความเย่อหยิ่งจองหอง เมื่อกี้คุณบอกว่าไวน์แก้วนี้คุณชายเฉามอบให้แฟนของผมไม่ใช่หรือ ในเมื่อได้มอบให้กับแฟนของผมแล้ว แน่นอนว่าเราจะทำอย่างไรกับมันก็ได้ถูกต้องไหม เมื่อเซี่ยเหอได้ยินหยางเฉินบอกว่าตัวเองเป็นแฟนสาวของเขาแก้มของหล่อนก็พลันแดงก่ำทันที แต่เธอก็รู้ว่ามันเป็นเพียงการเล่นละครเพื่อช่วยตัวเธอเท่านั้น แม้ว่าเธอก็อยากให้มันเกิดขึ้นเช่นนั้นจริงๆก็ตาม คุณชายเฉาคือใคร พวกคุณล่ะคือใคร พวกคุณมีสิทธิ์อะไรมาปฏิเสธไวน์ของคุณชายเฉา พนักงานเสิร์ฟพูดอย่างโกรธเคือง ราวกับว่าเมื่อเซี่ยเหอไม่ยอมรับไวน์ของเฉาชิงมันช่างเป็นความผิดร้ายแรงเลวร้ายอะไรขนาดนั้น นี่คุณ เซี่ยเหอโกรธมากจนไม่รู้จะพูดอะไร หล่อนเป็นอะไรของหล่อนยะ ถ้าไม่ใช่เพราะความสวยนิดหน่อยน่าอร่อยน่าเจี๊ยะคิดว่าคุณชายเฉาจะมองหล่อนเหรอ พนักงานเสิร์ฟพูดอย่างภาคภูมิใจ แฟนของหล่อนเทไวน์ของคุณชายเฉาทิ้ง เขาทำแบบนี้เท่ากับว่าไม่ให้เกียรติคุณชาย ตอนนี้เขาต้องไปขอโทษคุณชายเฉาซะ ขอโทษเหรอ หยางเฉินขมวดคิ้ว แล้วหล่อนคือใคร ทำไมกล้าที่จะพูดจาขึ้นเสียงแบบนี้ต่อหน้าผมเช่นนี้ ให้เวลาคุณไสหัวไปให้พ้นสายตาผมภายใน10 วินาที ไม่งั้นก็อย่ามาโทษผมหากเผลอทำอะไรคุณลงไป หยางเฉินเคยเห็นคนที่ดูถูกคนแต่เขาไม่เคยเห็นคนที่ดูถูกคนแล้วยังมาทำท่าทางยั่วยวนแบบนี้มาก่อน เห็นได้ชัดว่าเธอเป็นแค่พนักงานเสิร์ฟในบาร์ แต่เนื่องจากตัวตนของเฉาชิงเธอจึงกล้าต่อปากต่อคำกับแขกที่มาที่บาร์ จะทำไมยะ อยากตบฉันไหมล่ะ เอาสิ ฉันยืนอยู่ตรงนี้แล้วถ้าแน่จริงก็มาตบสิยะ ทัศนคติของพนักงานเสิร์ฟยิ่งเย่อหยิ่งยิ่งขึ้น และหล่อนก็ยื่นใบหน้าของหล่อนให้หยางเฉิน ราวกับว่าหล่อนไม่ได้กังวลว่าหยางเฉินจะตบเลยสักนิด ทียะ หยางเฉินไม่ไว้หน้าพนักงานเสิร์ฟหญิง และตบหน้าหล่อนในบัดดล เซี่ยเหอตกตะลึงเธอแค่อยากจะเชิญหยางเฉินให้มาดื่มชา แต่โดยไม่คาดคิดเธอได้สร้างปัญหาให้กับหยางเฉินเข้าแล้ว นี่คุณกล้าดียังไงมาตบฉัน พนักงานเสิร์ฟปิดหน้าของหล่อนด้วยความไม่เชื่อ หยางเฉินพูดด้วยรอยยิ้มว่า เอาอีกทีไหม ดีแล้วที่ผมแค่ตบไม่ถีบเปรี้ยงเข้าให้ บ้าหรือเปล่ายื่นหน้ามาให้ผมตบแล้วก็บอกให้ผมตบผมตบให้แล้วจะมาโวยวายทำไม ผมเคยเห็นผู้หญิงสารเลวแบบคุณมาก่อนเยอะแยะ แต่ไม่เคยเห็นใครที่นิสัยแย่สารเลวบัดซบเหมือนคุณ มันก็สมควรแล้วที่ถูกตบ พนักงานเสิร์ฟกำลังจะพูดโต้กลับแต่ทันใดนั้นเธอก็พบกับดวงตาที่แหลมคมของหยางเฉินซึ่งทำให้หล่อนตัวสั่นและปิดปากทันทีแต่ดวงตาของหล่อนเต็มไปด้วยความเกลียดชังต่อหยางเฉิน ลูกผู้ชายอกสามศอกคิดได้ยังไงถึงไปตบหน้าผู้หญิง อีกอย่างเธอก็เป็นคนของฉันด้วยกล้ามารังแกคนของฉันอย่างนี้แกไม่เห็นหัวฉันสักนิดเลยเหรอ ในที่สุดเฉาชิงก็ไม่สามารถนั่งนิ่งๆได้และเดินมาพลางพูดด้วยรอยยิ้ม เขาถือแก้วอยู่ในมือพลางเขย่าเบาๆไวน์แดงในแก้วก็สั่นเบาๆดูมาดเท่มาก คุณชายเฉาไอ้สารเลวนี้ตบหนูต้องช่วยหนูจัดการมันนะคะ เมื่อพนักงานเสิร์ฟเห็นเฉาชิงเดินมาหล่อนจึงเข้าไปฟ้องทันทีพลางพูดด้วยใบหน้าที่ออดอ้อนหน้าฉงฉาน นางสารเลวนี้เป็นคนของคุณเองเหรอ หยางเฉินหัวเราะแล้วพูดต่อไม่คิดว่าคุณชายเฉาก็ชอบเก็บขยะข้างทางเช่นนี้ได้ถามจริงๆคุณไม่รู้สึกว่ามันจะสกปรกและมีกลิ่นตุๆเลยเหรอ เมื่อพนักงานเสิร์ฟได้ยินเช่นนี้ใบหน้าของหล่อนก็เต็มไปด้วยความโมโหนางกัดฟันพูดว่าไอ้เชี่ย คุณชายเฉาอยู่ที่นี่แล้วแกแม่งยังกล้าที่จะดูถูกฉันอีกเหรอแกไม่เห็นคุณชายเฉาอยู่ในสายตาเลยใช่ไหมรนหาที่ตายชัดๆหยางเฉินไม่สนใจพนักงานเสิร์ฟหยิบถ้วยน้ำชาขึ้นมาและจิบชา เฉาชิงหรี่ตาลงเล็กน้อยและจ้องไปที่หยางเฉินราวกับว่าเขาต้องการมองหยางเฉินอย่างชัดๆยังไงอย่างนั้น มีใบหน้าของผู้คนมากมายเกิดขึ้นที่หัวสมองของเขาแต่ดูยังไงก็ไม่มีหยางเฉินอยู่ในนั้น แกพูดถูกว่าหล่อนเป็นแค่ขยะมันไม่ได้อยู่ในสายตาฉัน หลังจากเฉาชิงพูดจบเขาก็ผลักสาวเสิร์ฟออกไปไปให้พ้น คุณชายเฉาคะ พนักงานเสิร์ฟประหลาดใจไม่คิดว่าเฉาชิงจะเรียกเธอว่าขยะ เฉาชิงเหล่มองสาวเสิร์ฟพนักงานเสิร์ฟจึงรู้สึกตัวกัดริมฝีปากแดงของเธอแน่นและหันหลังสะบัดตูดกลับไปอย่างรวดเร็ว ก่อนจากหล่อนยังจ้องไปที่หยางเฉินอย่างแรง คนสวยครับ เราต่างมีพรหมลิขิตจริงๆเราเพิ่งเจอกันที่สนามบินเมื่อชั่วโมงที่แล้วไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีกเร็วขนาดนี้ เฉาชิงมองไปที่เซี่ยเหอและพูดด้วยรอยยิ้มว่าบอกตามตรงผมนี่ตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นคุณเลยนะคริคริ ถ้าคุณเต็มใจที่จะไปกับผมบัตรธนาคารมูลค่า10 ล้านใบนี้จะเป็นของคุณทันทีจ้ะ ในขณะที่ผู้เฉาชิงได้นำบัตรธนาคารออกมาแล้วนำวางไว้หน้าเซี่ยเหอ ดูเหมือนเขาจะไม่ได้กังวลเกี่ยวกับการถูกปฏิเสธของเซี่ยเหอเลยเพราะเขาใช้วิธีเดียวกันเพื่อได้ผู้หญิงสวยๆมามากมายเขาเคยทำมาแล้วซึ่งได้ผลทุกครั้ง สำหรับหยางเฉินไม่ได้อยู่ในสายตาเขาเลยด้วยซ้ำ พูดตามตรงในสถานที่เมืองเยนตูเช่นนี้คนในอายุวัยเดียวกันมีใครบ้างที่อยู่ในสายตาเขาได้ล่ะ สีหน้าของเซี่ยเหอดูมืดมนและไม่แน่ใจและเธอก็โกรธมากแต่เธอกังวลว่าจะสร้างปัญหาให้หยางเฉินเธอกัดฟันแล้วพูดว่าคุณเฉาโปรดให้เกียรติด้วยนะคะฉันมีแฟนแล้ว พูดจบเซี่ยเหอก็กอดแขนของหยางเฉินแน่นและแสดงตำแหน่งของเธอ เฉาชิงประหลาดใจเล็กน้อยดูเหมือนว่าเขาจะไม่คาดคิดว่าจะมีคนปฏิเสธเงิน10 ล้านของตัวเอง ไอ้น้องฉันชอบผู้หญิงของนายวะ ปล่อยให้เธออยู่กับฉันสักหนึ่งคืนดิบัตรใบนี้เป็นของนาย เฉาชิงวางบัตรธนาคารที่เซี่ยเหอโยนกลับมาไว้ตรงหน้าหยางเฉินทันที ในสายตาของเขาเสื้อผ้าของหยางเฉินนั้นธรรมดามากและเมื่อมองแวบแรกเขาเป็นคนระดับล่างตัวเล็กๆเท่านั้น เขามั่นใจว่า10 ล้านจะทำให้หัวใจของหยางเฉินเต้นแรง10 ล้านไม่พอ หยางเฉินส่ายหัวและยื่น5 นิ้วออกมาทันทีให้ฉัน50 ล้านฉันจะพิจารณา หยางเฉินเซี่ยเหอมองหยางเฉินด้วยใบหน้าที่เหลือเชื่อ เฉาชิงก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแต่ในไม่ช้าเขาก็หัวเราะและหยิบบัตรธนาคารออกมาอีกครั้งอย่างมีความสุข บัตรนี้มี50 ล้านไม่มีรหัสผ่านนายสามารถตรวจสอบได้ตอนนี้ เฉาชิงวางบัตรธนาคารไว้ข้างหน้าหยางเฉินและพูดด้วยรอยยิ้มว่าแต่จากนี้ไปเธอจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนายแล้วเคปะ หยางเฉินหัวเราะและใส่บัตรลงในกระเป๋าของเขาโดยตรง เซี่ยเหอตกใจอย่างมากจากที่เธอรู้เกี่ยวกับหยางเฉินเขาจะไม่ใช่คนแบบนั้นแต่ความจริงก็อยู่ตรงหน้าเธอแล้วหยางเฉินได้เอาไป50 ล้านจากเฉาชิง หลังจากที่ไม่ได้เจอเขามาครึ่งปีเขาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยเหรอ เราควรกลับบ้านแล้ว ขณะที่เซี่ยเหอยังคงคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เสียงที่นุ่มนวลของหยางเฉินก็ดังขึ้นในหูของเธอ เซี่ยเหอยังไม่ได้ดึงสติกลับมาหยางเฉินจับมือเธอแล้วดึงเธอและจากไป เฉาชิงก็ตกตะลึงเมื่อเห็นว่าหยางเฉินดึงเซี่ยเหอออกไปหลายเมตรแล้วเขาก็รู้ว่าตัวเองถูกเล่นตลก ไอ้เปรตหยุดเดี๋ยวนี้นะ เฉาชิงตะโกนอย่างโกรธจัด ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของบาร์ 7-8 คนรีบวิ่งไปข้างหน้าเพื่อปิดกั้นเส้นทางของหยางเฉินและเซี่ยเหอ เมื่อเห็นฉากนี้ลูกค้าในบาร์ต่างตื่นเต้นและแทบรอไม่ไหวว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณชายเฉาคิดจะให้พวกเราอยู่ที่นี่เหรอครับ หยางเฉินแสยะยิ้มพลางถาม บทที่780ประโยคที่ข่มขู่อาจจะดูไม่จืด ในเวลานี้รอยยิ้มบนใบหน้าของเฉาชิงหายไปเขาเลยมองที่หยางเฉินและพูดว่าเฮ้ไอ้เปรตนายเอาเงินของฉันไปยังกล้าดีเดินจากไปแบบนี้เหรอ หยางเฉินแซงทำเป็นประหลาดใจเงินก้อนนี้ไม่ใช่ให้ผมเหรอไง แกสามารถเอาเงินไปได้แต่ผู้หญิงต้องอยู่ที่นี่แกหูแตกหรือยังไง เฉาชิงพูด เซี่ยเหอเริ่มประหม่าอย่างมากหยางเฉินค่อยๆจับมือของเธอไว้ซึ่งทำให้ความกลัวของเธอลดลงมาก หยางเฉินหรือว่าคุณเอาบัตรธนาคารคืนให้เขาดีไหมเซี่ยเหอกระซิบ หยางเฉินหัวเราะนี่คือคุณชายเฉาให้ผมเขาเป็นคุณชายที่ใจกว้างอย่างนี้เงินที่ให้ก็เอามาแล้วจะเอาเงินคืนได้อย่างไรนี่ไม่ใช่การหักหน้าตัวเองเหรอ ขณะที่พูดหยางเฉินก็มองไปที่เฉาชิงอีกครั้งและพูดว่าผมพูดถูกไหมครับคุณชายเฉา เชี่ยแกกำลังอยากตายหรือไง เฉาชิงโกรธมากเขาทุ่มตั้ง50 ล้านและขาอ่อนก็ยังไม่ได้เห็นแต่หยางเฉินยังจะพาเธอไปอีก คุณชายเฉาเมื่อกี้ผมยังไม่ได้รับปากว่าผมจะให้แฟนของผมไปนะแม้ผมรับเงินไปจะเป็นอะไรไปละก็บอกไปแล้วไงว่าผมจะพิจารณาดูก่อน หยางเฉินพูดด้วยรอยยิ้มแต่ผมพิจารณาเสร็จแล้วเงิน50 ล้านที่นายให้มาเพื่อไม่เป็นการทำร้ายน้ำใจกันผมก็จะรับมันไว้แต่ผมก็ยังให้ผู้หญิงของผมไม่ได้ คุณชายเฉาคุณจะฆ่าผมด้วยเงินเพียงเล็กน้อยแค่นี้เหรอ การฆ่าคนผิดกฎหมายนะ ภายใต้สายตาของสาธารณชนคุณชายเฉาจะไม่ทำอะไรที่หุนหันพลันแล่นอย่างแน่นอนใช่ไหม หลังจากที่หยางเฉินพูดจบเขาก็ดึงเซี่ยเหอและเดินไปข้างหน้า เฉาชิงไม่ได้พูดอะไรแต่ความโกรธในดวงตาของเขาดูเหมือนจะลุกเป็นไฟ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของบาร์ 7-8 คนยืนอยู่ข้างหน้าแล้วและเมื่อเห็นหยางเฉินเดินไปหาพวกเขาก็รู้สึกถึงความไร้อำนาจในใจตัวเอง กำจัดเขาตามที่ฉันสั่ง ในที่สุดเฉาชิงก็พูดขึ้น เขาออกคำสั่งและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั้งหมดก็วิ่งไปหาหยางเฉินทันที ใบหน้าของเซี่ยเหอซีดลงชั่วขณะหนึ่งและหลับตาลงอย่างไม่รู้ตัวเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องร้ายแรงไปแล้วและตอนนี้หล่อนทำได้แค่เลือกเชื่อใจหยางเฉินเท่านั้น ปังปังปัง เซี่ยเหอถูกหยางเฉินดึงไว้เธอรู้สึกว่าร่างกายของเธอเคลื่อนไหวอย่างไม่สามารถควบคุมได้และมีเสียงแตกในหูของเธอในไม่ช้าฝีเท้าของเธอก็ยืนมั่นคงอีกครั้ง เธอลืมตาอย่างระมัดระวังและตกใจเมื่อพบว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย 7-8 คนที่เพิ่งปิดกั้นทางออกทั้งหมดล้มลงกับพื้น ลูกค้าในบาร์ต่างเบิกตากว้างและใบหน้าของพวกเขาก็ไม่เชื่อราวกับว่าพวกเขาได้เห็นอะไรที่น่ากลัว เป็นไปได้ไหมที่ชายตรงหน้าทำทั้งหมดนี้ ทำไมถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ เซี่ยเหอเพิ่งหลับตาไปไม่ถึง10 วินาทีเขาก็จัดการผู้รักษาความปลอดภัยพวกนี้ได้แล้ว ความรู้สึกปลอดภัยอย่างแรงกล้าดูเหมือนว่าตราบใดที่ชายผู้นี้อยู่ที่นี่จะไม่มีใครรังแกเธอได้ ในเวลานี้ในสายตาของเซี่ยเหอมีแสงประกายแปลกๆอยู่เล็กน้อยเมื่อมองดูหยางเฉิน คุณชายเฉาตอนนี้เราออกไปจากที่นี่ได้ยัง หยางเฉินมองไปที่เฉาชิงด้วยรอยยิ้มและถาม สีหน้าของเฉาชิงไม่ดีนักเขาหรี่ตาและพูดว่านึกอยู่แล้วเชียว ทำไมถึงปากเก่งอย่างนี้ อันที่จริงแล้วก็พอมีฝีมืออยู่บ้าง แต่ว่าแกเอาเงินฉันไปและไม่ได้ทำตามที่ตกลงไว้แกคิดว่าฉันหลอกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ฉันจะให้โอกาสแกครั้งสุดท้ายปล่อยผู้หญิงไว้แล้วแกก็ออกไปให้พ้นจากที่นี่พร้อมกับเงินนั่น ฉันจะแซงทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น หยางเฉินถามกลับว่าหูของนายมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ผมพูดว่าจะเอาเงินของคุณไปด้วย แล้วก็จะเอาผู้หญิงของผมกลับไปด้วย คุณเข้าใจสิ่งที่ผมพูดไหม อ้อยเข้าปากช้างไปแล้ว50 ล้าน ดูเหมือนว่าจะไม่มีการเจรจา เฉาชิงปรบมือของเขา ถ้าเป็นอย่างนี้ ฉันทำได้แค่หักแขนขาของแกก่อนเงินและผู้หญิงทั้งหมดก็ต้องอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน ขณะที่เขาปรบมือชายร่างกำยำหลายคนก็วิ่งออกมา ปิดร้านแล้วคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปจากที่นี่ให้หมด ดวงตาของเฉาชิงกวาดสายตามองผู้คนและพูดเสียงดัง คนพวกนั้นเดิมทีวางแผนที่จะดูความสนุกต่อ แต่หลังจากเห็นผู้ชายร่างใหญ่หลายคนปรากฏตัว พวกเขาก็รู้ว่าจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแน่ และพวกเขาก็ออกไปทีละคนในไม่ช้าบาร์ก็ถูกเคลียร์เหลือเพียงหยางเฉินและเซี่ยเหอและคนของเฉาชิง เซี่ยเหอหลัวจนจะร้องไห้เธอไม่เคยเห็นการต่อสู้แบบนี้มาก่อน หยางเฉินโปรดคืนบัตรธนาคารของคุณให้เขาไปจากที่นี่กันโอเคไหม เซี่ยเหอแนะนำ ไม่ใช่ว่าเธอไม่เชื่อมั่นหยางเฉิน แต่บอดี้การ์ดของเฉาชิงนั้นเยอะเกินไป เธอกลัวจริงๆและเธอกังวลว่าหยางเฉินจะมีปัญหา ไม่ต้องห่วงมีผมอยู่จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น หยางเฉินปลอบด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล แต่เซี่ยเหอต้องการจะชักชวนต่อไปแต่ถูกหยางเฉินขัดจังหวะเชื่อมั่นในตัวผม แม้ว่าจะมีเพียง5 คำแต่เซี่ยเหอก็สงบลงทันที ไอ้หนูกล้าดีมากนักกล้ามาหาเรื่องที่บาร์ของฉันแกอยากตายใช่ไหม ชายวัยกลางคนในชุดสูทข้างเฉาชิงตะโกนไปที่หยางเฉินและถามอย่างโกรธ เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นเจ้าของบาร์และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเฉาชิง คนสร้างปัญหาเป็นคนข้างๆคุณไม่ใช่เหรอ หยางเฉินพูดอย่างใจเย็น เมื่อตอนที่เขาต้องการจะลักพาตัวผู้หญิงของผม คุณไปมุดหัวอยู่ไหนทำไมคุณไม่ออกมาตัดสินความอยุติธรรมล่ะ ไอ้เวรในดินแดนของฉันฉันเป็นคนที่กำหนดเอง เจ้าของบาร์พูดอย่างดุเดือด ตอนนี้แกคุกเข่าขอโทษซะแล้วอุทิศผู้หญิงของแกให้กับคุณชายเฉา มิฉะนั้นแกอย่าหวังที่จะก้าวออกจากบาร์หงเหยียนได้ คิดให้ดีก่อนจะพูดไม่ให้ผมไปตอนนี้อีกสักพักหากผมไม่อยากออกไปจะมาโทษผมไม่ได้นะ หยางเฉินกล่าวด้วยรอยยิ้ม เจ้าของบาร์โกรธจัดและโบกมือ จัดการซะ ชายร่างกำยำหลายคนที่อยู่ข้างหลังเขาพุ่งตรงไปที่หยางเฉินทันที เห็นได้ชัดว่าชายร่างใหญ่เหล่านี้ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเมื่อกี้ไม่สามารถเทียบพวกเขาได้เลย หยางเฉินจับเซี่ยเหอไว้ในมือข้างหนึ่ง กำหมัดของเขาไว้ที่มืออีกข้างแล้วกระแทกมันออกไป ปัง หมัดเข้าที่หน้าอกของชายร่างใหญ่ที่มาก่อน ร่างของชายร่างใหญ่ดูเหมือนจะโดนรถบรรทุกหนักชน และบินออกไปทันใดเลือดกระจายกลางอากาศราวละอองน้ำสีเลือด ปังปัง หยางเฉินไม่มีการเคลื่อนไหวแม้แต่น้อย และดูเหมือนว่าเขาจะโยนกำปั้นออกมาอย่างเบามือ ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทียกเว้นเฉาชิงและเจ้าของบาร์ชายร่างกำยำอื่นๆทั้งหมดก็ล้มลงกับพื้น มีแค่นี้เหรอมีอีกไหม แม่เหงื่อยังไม่ออกเลยเรียกคนมาอีกสิ อย่าทำให้ฉันผิดหวัง หยางเฉินพูดด้วยรอยยิ้ม เจ้าของบาร์หงเหยียนและเฉาชิงตกตะลึงคนที่ถูกเรียกออกมาเมื่อกี้นี้ เป็นปรมาจารย์ที่มีฝีมือมากที่สุดในบาร์แล้ว ยังจะมีคนอยู่ที่ไหนอีก หยางเฉินแข็งแกร่งมากแม้ว่าพวกเขาจะโทรหาใครก็ได้จริงๆพวกเขาจะทำอะไรได้ หยางเฉินเพียงคนเดียวก็แก้ปัญหาได้หมดแล้ว ไอ้หนูนายเป็นใครกันแน่ในเมืองเยนตูฉันไม่เคยเห็นยอดฝีมือแบบคุณมาก่อน เจ้าของบาร์มองไปที่หยางเฉินกัดฟันและถาม ใบหน้าของเฉาชิงดูไม่จืดดูเหมือนว่าความงามยังไม่ได้สัมผัสแต่โดนหมัดซะก่อนและแม้กระทั่งอีก50 ล้านของเขาอีกก็ยังถูกอีกฝ่ายกลืนกิน นี่เป็นครั้งแรกที่เขาประสบความสูญเสียครั้งใหญ่ ซึ่งทำให้เขาไม่สบายใจอย่างมาก หยางเฉินมองไปที่เจ้าของบาร์อย่างเฉยเมยและพูดว่า ฉันเป็นใครมีอะไรเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้หรือไม่ เจ้าของบาร์ชี้ไปที่เฉาชิงที่อยู่ข้างๆเขาและพูดว่า ท่านนี้คือคุณชายเฉาเป็นชายในตระกูลเดอะคิงตระกูลเฉา เพิ่งมาที่เมืองเยนตูวันนี้มันมากเกินหรือเปล่าที่นายกล้าทำแบบนี้ใส่คุณชายเฉา เอาเป็นว่าที่สำหรับตัวคุณเองและครอบครัวของคุณ คุณควรจะคุกเข่าและขอโทษไม่แน่คุณชายเฉาสามารถให้ทางรอดแก่นายได้ แม้ว่าเจ้าของบาร์จะกลัวความแข็งแกร่งของหยางเฉิน แต่เขากลับกลัวตัวตนของเฉาชิงมากกว่า ทว่าคำพูดดังกล่าวกลับมีกลิ่นอายความข่มขู่ซ่อนไว้อย่างแรง บทที่ 781 หักขาสุนัข ในเวลานี้เมื่อหยางเฉินรู้ชื่อของเฉาชิงแล้ว เขาก็คาดเดาตัวตนของอีกฝ่ายได้ ในเมืองเยนตูมีคนมากมายที่สามารถจ่ายสด50ล้านได้แต่ที่สามารถจ่าย50ล้านเพื่ออยากได้ผู้หญิงคนหนึ่งไปนอนด้วยอาจจะมีแต่ความเป็นไปได้น้อยมาก เมื่อเฉาชิงสามารถเป็นสมาชิกของตระกูลเฉาในฐานะตระกูลเดอะคิงดูเหมือนว่าตำแหน่งในตระกูลเฉาจะค่อนข้างสูงถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะไม่สามารถนำเงินออกมาได้เยอะขนาดนี้ หยางเฉินเหลือบมองเฉาชิง 2-3 ครั้งอีกฝ่ายดูมีอายุ 27-28 บนใบหน้าเขาดูคล้ายกับเฉาจื้อเล็กน้อย เฉาชิงคนนี้หน้าตาคล้ายกับเฉาจื้อมากและมีแนวโน้มมากที่เขาจะเป็นพี่น้องกัน ไอ้น้องตอนนี้แกรู้ตัวตนของฉันแล้วแกน่าจะรู้ว่าแกกำลังทำให้คนระดับสูงอย่างฉันโกรธอยู่ เฉาชิงมองไปที่หยางเฉินอย่างภาคภูมิใจและพูดว่าแกน่าจะรู้ว่าในสายตาของตระกูลเดอะคิงแม้ว่า8ตระกูลแห่งเยนตูจะเข้าร่วมกองกำลังกันยังคงเป็นได้แค่หมดตัวหนึ่ง8ตระกูลเยนตูเป็น8ตระกูลที่แข็งแกร่งเฉพาะในเมืองเยนตูเท่านั้นแม้ว่าแกจะมาจาก8ตระกูลแห่งเยนตูหากแกกล้าที่จะรุกรานฉันผู้นำตระกูลของแกจะไม่มีวันปล่อยแกไปแน่ๆเมื่อเห็นว่าหยางเฉินไม่พูดเฉาชิงคิดว่าหยางเฉินตกใจกับตัวตนของเขา นี่เป็นครั้งแรกที่เซี่ยเหอได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่จากคำพูดของเฉาชิงเธอรู้ได้เลยว่าภูมิหลังของตระกูลเฉาแข็งแกร่งเพียงใด ชั่วครู่หนึ่งเซี่ยเหอรู้สึกประหม่ามากขึ้นกว่าเดิมจับมือหยางเฉินแน่นด้วยมือทั้งสองข้างในใจเต็มไปด้วยความสำนึกผิดถ้ารู้ก่อนหน้านี้เธอคงไม่นัดหยางเฉินมาที่นี่หรอก เฉาชิงคุณจะทำอะไรก็มาลงที่ฉันอย่าไปลงที่แฟนฉัน เซี่ยเหอก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวยืนอยู่ข้างหน้าหยางเฉินจ้องมองที่เฉาชิงแล้วพูด เฉาชิงหัวเราะและพูดว่าแต่เดิมฉันมาที่นี่เพื่อคุณมันเป็นแฟนของคุณที่โง่เองเขาไม่เพียงแต่เอาเงินของฉันไปเท่านั้นแต่ยังเอาคุณไปด้วย ยังไงก็ตามฉันก็เป็นตระกูลเดอะคิงที่สง่างามฉันไม่เคยถูกคนล้อเล่นแบบนี้มาก่อน ไม่อยากให้ฉันทำร้ายแฟนคุณก็ได้ก็ให้เขาคืนเงินฉันมาแล้วคุณบริการฉันหนึ่งคืน ไม่อย่างนั้นวันนี้ฉันไม่เพียงแต่จะเอาคุณไปแถมยังจะฆ่าแฟนคุณให้ตายด้วย ใบหน้าของเซี่ยเหอซีดลงชั่วขณะกัดริมฝีปากสีแดงแน่นหัวใจของเธอเต็มไปด้วยการต่อสู้ดิ้นรน เป็นไปไม่ได้เลยที่เธอจะไปกับเฉาชิงหนึ่งคืนแต่ถ้าเธอไม่ไปกับเขาเขาจะไม่ยอมปล่อยหยางเฉินไปแน่นอน หยางเฉินเป็นผู้ช่วยชีวิตมารดาเธอไว้ถ้าไม่ใช่เพราะความช่วยเหลือของหยางเฉินที่ไปหาไอ้หลินหมอที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติเพื่อช่วยในการผ่าตัดแม่ของเธออาจจะไม่สามารถอยู่รอดได้จนถึงทุกวันนี้ เมื่อเซี่ยเหอกำลังครุ่นคิดอยู่ในใจและคิดที่จะตกลงแล้วด้วยซ้ำเพื่อที่จะแลกความปลอดภัยให้กับหยางเฉิน ทันใดนั้นหยางเฉินก็จับมือเธอไว้แน่นพลางกล่าว เซี่ยเหออย่าไปพูดคุยกับเศษขยะพวกนี้มากเลย หยางเฉินพูดด้วยใบหน้าที่สงบนิ่ง ไม่ต้องกังวล ในเมืองเยนตูแม้ว่าราชาแห่งสวรรค์จะเสด็จมา เขาก็ไม่สามารถสยบผมได้ หยางเฉินอย่าดื้อได้ไหม แม้ว่าในใจของเธอจะประทับใจอย่างมากกับคำพูดนี้ และหยางเฉินปกป้องเธอมาโดยตลอด แต่เธอก็รู้สึกโกรธเล็กน้อย เราทั้งคู่สู้เขาไม่ได้หรอก คุณคืนเงินให้เขาก่อนแล้วเราค่อยมาคุยกันอีกทีโอเคไหม เมื่อเห็นว่าเซี่ยเหอกำลังจะร้องไห้ หยางเฉินก็อ่อนลงทนไม่ได้ที่จะให้เธอกลัวเพราะเขา โอเคฉันตกลง หยางเฉินพยักหน้าแล้วหยิบบัตรธนาคารของเฉาชิงออกมา โยนมันทิ้งบนโต๊ะแล้วพูดอย่างเย็นชาว่า เงินก็คืนให้แล้วจากนี้ไปก็ไม่มีอะไรติดกันอีกว่าไง ไม่ใช่ว่าหยางเฉินกำลังแสดงความอ่อนแอ แต่วงจรชีวิตของเซี่ยเหอนั้นอ่อนไหวง่ายมาก คืนนี้การต่อสู้ของหยางเฉินได้สร้างความตกใจอย่างมากให้กับเซี่ยเหอ เขาไม่ต้องการให้เซี่ยเหอมองเห็นความมืดมิดมากกว่านี้ เมื่อเห็นว่าหยางเฉินเอาบัตรธนาคารออกมาจริงๆใบหน้าของเธอก็รู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย และมองไปที่เฉาชิงแล้วพูดว่า เฉาชิงฉันไม่คู่ควรกับคุณเองขอบคุณสำหรับความรักของคุณปล่อยเราไปเถอะ เฉาชิงก็หัวเราะออกมาทันที พวกคุณไร้เดียงสาจริงๆคุณคิดว่าฉันมี50 ล้านในบัตรใบนี้จริงๆหรือ คุณหมายความว่าไง ใบหน้าของเซี่ยเหอหยุดนิ่งและเธอถาม บัตรนั้นมีเงิน10 ล้านจริงแต่บัตรนี้ไม่มีสักหยวน หยางเฉินและเซี่ยเหอยอมลงซึ่งทำให้เฉาชิงรู้สึกมั่นใจและพูดเยาะเย้ยว่าเป็นเพียงผู้หญิงบ้านนอกคนหนึ่งแม้ว่าฉันจะชอบก็ตามฉันก็ไม่ให้เงิน50 ล้านเพื่อที่อยากฟันเธอหรอกนะ สิ่งที่ฉันต้องการไม่ใช่50 ล้านแต่เป็นตัวคุณฉันต้องยอมรับว่าคุณช่างไร้เดียงสาคิดว่าตัวเองสำคัญเหรอแต่ก็น่ารักจริงๆ55เจ้าของบาร์ก็หัวเราะเช่นกันผมคิดว่าคุณชายเฉาเต็มใจที่จะทุ่มเงิน50 ล้านให้กับผู้หญิงคนหนึ่งแต่มันกลับกลายเป็นบัตรเปล่า55ใบหน้าของเซี่ยเหอแสดงออกถึงความโกรธเธอคิดว่าเฉาชิงยืนยันที่จะเอาตัวเธอไว้เพราะหยางเฉินรับบัตรธนาคาร50 ล้านของอีกฝ่ายไป มันกลับกลายเป็นว่าไม่ใช่เหตุผลเลยแต่คือเพื่อที่อยากได้ตัวเอง แกมันเลว เซี่ยเหอตัวสั่นด้วยความโกรธแต่เธอไม่สามารถทำอะไรกับเฉาชิงได้เธอที่ไม่เก่งเรื่องคำพูดคำว่าไอ้สารเลวเป็นคำพูดที่เลวทรามที่สุดของเธอ ดวงตาของหยางเฉินหรี่ลงอย่างกระทันหัน เดิมทีเขาคิดไว้ว่าจะทิ้งเรื่องนี้ไว้อย่างสงบแล้ว แต่เฉาชิงก็จุดไฟขึ้นอีกครั้งและจะให้เซี่ยเหออยู่กับเขาด้วย แกแน่ใจหรือว่าต้องการเก็บผู้หญิงของฉันไว้ หยางเฉินถามขึ้นทันใด เจ้าของบาร์พูดอย่างเย่อหยิ่ง ไอ้เวร แกแกล้งทำเป็นสนุกหรือ คุณชายเฉาต้องการผู้หญิงของแกนั่นเป็นเพราะเขาไม่ได้ดูถูกถ้ายังเรื่องมากอีกถึงคุณชายเฉาเต็มใจที่จะปล่อยแกไป แต่กูจะไม่ปล่อยมึงไปแน่ๆ คุณชายเฉามองไปที่หยางเฉินด้วยใบหน้าที่ขี้เล่นราวกับว่าเขาลืมพลังการต่อสู้อันทรงพลังที่หยางเฉินแสดงให้เห็นในเมื่อกี้นี้ และข้างหลังเขามีบอดี้การ์ดของตระกูลเฉาอีกสองคน ซึ่งทำให้เฉาชิงมีความมั่นใจมากขึ้น ฮ่าฮ่างั้นเหรอ ในเมื่อมึงชอบเป็นหมามันมากกูก็จะหักขาหมาของมึงเสียก่อน จู่ๆหยางเฉินก็พูดขึ้นมาสิ้นเสียงเขายกขาเตะแก้วไวน์พุ่งไปที่เท้าเจ้าของร้านบาร์ทันที บูม เจ้าของบาร์ยังไม่ได้โต้ตอบกับสิ่งที่หยางเฉินพูด และแก้วไวน์ที่ถูกเตะก็กระแทกที่ขาของเขาอย่างแรง เสียงดัง คลิกขาของเขาก็หักโดยตรงและรู้สึกเสียวซ่าอย่างรุนแรงเกิดขึ้นในทันที โอ้ พระเจ้า เสียงตะโกนที่เจ็บปวดดังก้องไปทั่วบริเวณ เฉาชิงตกตะลึงอย่างมากเขาไม่คิดว่าหยางเฉินจะกล้าทำเช่นนี้หลังจากที่บอกเขาถึงตัวตนของตัวเองแล้ว เจ้าของบาร์ล้มลงกับพื้นกลิ้งไปมาอย่างเจ็บปวด ความเจ็บปวดของกระดูกน่องที่หักคือความเจ็บปวดที่บีบหัวใจอย่างแสนสาหัส บอดี้การ์ดสองคนที่อยู่หลังเฉาชิง มีสีหน้าที่เคร่งขรึมทันทีและก้าวไปข้างหน้าเพื่อที่จะปกป้องเฉาชิงให้ปลอดภัยไว้ตลอดเวลา หยางเฉินอยู่ห่างจากเจ้าของบาร์มากกว่า 10 เมตร ทว่าเขาสามารถเตะแก้วไวน์ได้รุนแรงแม่นยำขนาดนี้ได้โดยที่แก้วไม่แตกก่อน กระทั่งกระแทกที่ขาของเจ้าของบาร์หักฉับพลัน ซึ่งสิ่งนี้บ่งบอกว่าหยางเฉินเป็นบุคคลอันตรายต่อพวกเขาโดยไม่ต้องสงสัย เซี่ยเหอก็ตกตะลึงเช่นกันปากของหล่อนเผยออ้าออกเล็กน้อยและใบหน้าของเธอแสดงออกว่าไม่น่าเชื่อ ความแข็งแกร่งของหยางเฉินทำให้เธอตะลึงครั้งแล้วครั้งเล่า แกอวดดีมาจากไหนวะ สีหน้าที่โกรธเคืองของเฉาชิงจ้องไปที่หยางเฉินและถาม ต้องโทษแกเองที่บังคับแฟนฉันอยู่กับแก ฉันจึงต้องจัดการขาของหมาแกสักหน่อย ถ้าเทียบความอวดดีแล้วแกนั้นแหละที่ทำตัวกร่างต่อฉัน หยางเฉินพูดพลางเยาะเย้ย